สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ได้รับแม้คำขอโทษ เปิดราคารถหรู ฮั่นอิสริยะ ไม่ได้รับแม้คำขอโทษ บทเรียนชีวิต เลิกทำสิ่งผิดเพื่อลบล้าง เปิดราคารถหรู ฮั่นอิสริยะ ครบ ห้า ปี ครอบครัวไม่ติดหากมีลูกก่อนแต่ง ฮั่นอิสริยะ โอย รถปอร์เช่ป้ายแดงถูกชน ชวนคู่กรณีไม่ขอโทษสักคำ คนเสี่ยงดวงรีบซูมเลขเด็ดด่วนๆ มีเรื่องให้ต้องฟาดเคราะห์กันจนได้สำหรับนักร้องหนุ่มฮั่นอิสริยะ หลังต้องหัวเสียเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมากับเรื่องไม่คาดคิด รถหรูปอร์เช่ป้ายแดง โดนรถคันหน้าถอยหลังมาชน แต่หนุ่มฮั่นกลับต้องหัวร้อนหนักกับพฤติกรรมของคู่กรณี ที่ไม่ยอมเอ่ยคำขอโทษเลย โดยนักร้องหนุ่มได้โพสต์รูปรถตัวเองขณะประสบเหตุพร้อมแคปชั่นว่า Monday Night มาชนไม่พอขอโทษไม่เป็น งานนี้ไม่รู้ว่าซอจียอนแฟนสาวจะว่าอย่างไรบ้าง เนื่องจากเป็นรถที่ฝ่ายชายเคยทำเซอร์ไพรส์ให้เป็นของขวัญเมื่อวันวาเลนไทน์ปีที่ผ่านมา ส่วนคอหวยต้องรีบซูมเลขเด็ด จากทะเบียนรถป้ายแดงเก็บเอาไว้ด่วนๆเลยจ้า ถามถึงความสัมพันธ์กับฮั่น ตอนนี้กี่ปีแล้ว ตอนนี้สี่ปีแล้วค่ะ เข้าสู่ปีที่ห้าค่ะ ทั้งสองครอบครัว มีถามเรื่องอยากให้มีทายาทบ้างไหม จริงๆฝั่งพี่ฮั่นไม่เท่าไหร่แต่ฝั่งหนูมีบ้าง เคยพูดว่าต้องมีแล้ว เพราะว่าอายุหนูก็ไม่ได้เด็กๆแล้ว แม่หนูแบบว่าโอเพนมากๆ บอกว่ามีก่อนได้นะ ไม่ติด เรื่องนี้ก็มีคุยกับพี่ฮั่นบ้าง เราว่ายังอะอยากเลี้ยงตัวเองให้ดีก่อน อยู่กันสองคนไม่ได้เหงาเลย ตอนนี้ก็มีน้องหมาด้วย ไม่ได้เหงา อีกทั้งคลั่งเกมหนัก จนชีวิตพลิกผัน ฮั่นเผยว่าความลับยอมทำสิ่งผิดล้างหนี้เป็นบทเรียนราคาแพง ออกมาเปิดใจเรื่องราวในอดีตผ่านรายการโต๊ะแชร์มหาชนสำหรับฮั่นอิสริยะหรือฮั่นเดอะสตาร์ โดยเจ้าตัวได้เผยว่าเคยมีความลับในช่วงชีวิตที่ติดเกมหนักจนเป็นหนี้ก้อนโต ต้องยอมทำสิ่งที่ผิด เป็นเด็กเดินโพย ศิลปินมากความสามารถอย่างฮั่นอิสริยะ แฟนหนุ่มของนักแสดงสาวซอนจียอน มาเป็นแขกรับเชิญในรายการโต๊ะแชร์มหาชน เผยเรื่องราวในอดีตที่จำไม่ลืม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก โซเชียลนิวส์อัปเดต ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ